อืม มันขาดอยู่อย่างเดียวครับ กินไปกินมามันขาดอยู่อย่างหนึ่ง สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ปิงไหมครับ คือผมจะติดต่อกางเต็นท์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จุดกางเต็นท์แล้วครับ อ๋อ กางได้เลยเหรอครับ โอเคครับ อ๋อ มาคนเดียวครับ เอามอเตอร์ไซค์มาครับ อ๋อ ครับครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวโลก อยู่กับลุงแหวงตูดเหล็กปลาเลาะปลาแอมแล้วนะครับ ตอนนี้ลุงแหวงอยู่ที่ จุด กางเต็นท์ ของชุมชนวัดเขาตะแบก หมู่สี่ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ลุงแหวงจะมาจุดกางเต็นท์เพื่อพี่พ่อแม่พี่น้องชาวโลกได้พอได้กอยกันนะครับ จุดกลางเต็นท์แห่งนี้ก็อยู่ บักไกลจาก กรุงเทพแล้วก็ เออไม่ละบักไกลจากกรุงเทพ แล้วเดี๋ยวลุงแหวงจะเอาบรรยากาศ พ่อแม่พี่น้อง ชาวโลกได้พอได้กอยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศ รอบๆบริเวณจุดกางเต็นท์ของชุมชนวัดเขาตะแบก หมู่สี่ หมู่สี่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี แห่งนี้ให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดูกันนะครับ โน่นครับ อันโน้นคือ สะพานกระจก หรือว่าสกายวอล์ก ของวัดชุม ของวัดเขาตะแบกที่ลุงแหวง เคย ทำคลิปไป ครั้งก่อน ว่าประมาณสักเดือนกว่าๆ ก็เพื่อนๆก็ ติดตามรับชมได้ที่ตัวไอ ด้านขวา ของมุมจอ ได้นะครับเดี๋ยวลุงแหวงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ก็กดแล้วก็ดูต่อจากคลิปนี้ได้เลยครับ ไปครับเราไปดู บรรยากาศรอบๆบริเวณจุดกางเต็นท์ กันครับก่อนที่จะ กางเต็นท์ ในค่ำคืนนี้ ลุงแหวงก็จะได้เลือก ก็จะถือโอกาสเลือกทำเล กางเต็นท์ไปในตัวซะเลย ว่าจะ กางตรงจุดไหนดี จุดนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับ กางเต็นท์ตรงจุดนี้นะ โอ้โห คาดว่าคืนนี้เลยครับ
จำ
ลุงแหวงคงจะได้ เหมาลานคนเดียวแน่ๆครับ
ก่อนที่จะกางเต็นท์ลุงแหวงก็ต้องเอามุยมาตอกหัวเหล็กกลที่มันโผล่ขึ้นมา คือมันจมลงไปก่อน ถ้าอย่างนั้น บ่อั้นมันจะ เกี่ยวเอาพื้นของเต็นท์ปุดหรือขาดได้ครับ
แรกที่ลุงแหวงจะ ทำ กับข้าว เฮ้อ เพื่อนๆชาวโลกได้พอนะครับ ลุงแหวงจะเปิด ชื่อครัวของลุงแหวงว่า ครัวสันมุยอาลาภาษากลางก็คือขวาน ครัวสันขวานครัวสันมุยก็เรียกกันเนาะเพราะว่าคิดว่าคงจะมามี จื่อซ้ำกับไข่แน่ๆใช่ มุย ทำอาหาร แทนมีด เพราะว่ามุยนี่มันมีคมแล้วก็ มันเป็นมันอเนกประสงค์ได้ด้วย เอาไป ตอกสมอก็ได้ฟันไม้ก็ได้มันใช้ได้หลายอย่าง ครัวสันมุย เริ่มแรกเลยคือ วันนี้ลุงแหวงจะ ตำน้ำพริกอ่อง หมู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  หมูใส่นี่มา ฮ่าฮ่า ฮ่า นี่ครับหมูแช่เย็นมา สับมาเรียบร้อย พริกแกงก็ตำมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วก็คั่วมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็คั่วมือใหม่ เรียงลำดับบัถูกครับ เรียงเรียงลำดับบัถูก หั่นมะเขือเทศก่อน ดีกว่าเนาะ ก่อนที่เขาจะคั่วหมู แน่ครับ มุยนี่มันคมเด้อ มันใช้แทนมีดได้ด้วย แทนค้อน ก็ได้ด้วย มะเขือส้มนี่ ล้างมาจากบ้านแล้วเนอะครับเนอะ น้ำพริกอ่องสูตรลุงแหวง ใส่น้ำสักหน่อยดีกว่า รู้สึกจะไหม้ ก้นหม้อจะไหม้ครับ ว้ายไหม้จริงๆด้วยเว้ยไหม้ได้ยังไงเนี่ย ต่อไปก็ต้นหอมผักชีใส่เข้าไป เพื่อความอร่อย หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้น้ำพริกอ่อง สูตรลุงแหวงตูดเหล็ก ครัวสันมุย นี่ อันนี้ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวลืมผัว อันนี้ก็นึ่งมาจากบ้านครับ รับรองแซ่บ เราลองมาชิมดูก่อน รสชาติจะเป็นยังไง ฮ่าฮ่า ครัวสันมุยลุงแหวงจะ ดังระเบิดระเบ้อไหม อืม มันขาดอยู่อย่างเดียวครับ กินไปกินมามันขาดอยู่อย่างหนึ่ง มันขาดความอร่อย <laughs> เออ สวัสดีตอนเช้าครับ เมื่อคืนนี้นอน อากาศ เย็นสบายดี เย็นเย็นเย็นจน เกือบหนาวตอนแรกตอนแรกเปิด เปิดประตูไว้แล้วก็เปิดแล้วก็มุ้ง พอดึกๆมาหนาว ก็ลุกมาปิด อากาศใช้ได้ครับช่วงนี้ ไม่ร้อน เอาพัดลมมาก็ไม่ได้ใช้ อ่ะ เรามาดูบรรยากาศตอนเช้าดู ว่าจะเป็นยังไง เสียดายนะ ไม่มีฝนตก ถ้ามีฝนตกมาสักหน่อยนะ แจ่มเลยครับ พี่น้อง ดูสิ หุย กระรอกวิ่งไล่กัน โน่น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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย กล้องจะมองเห็นหรือเปล่าวะ โอ้วิ่งกันเป็น ไล่กันเป็นสนามเด็กเล่นเลย น่าน่ามาอีกแล้ว เจอกัน อี พี ต่อไปครับ อ้อ เกือบลืม เกือบลืมรายละเอียดบอกรายละเอียดสำหรับ เพื่อนๆที่ จะมา กางเต็นท์พักแรมที่ป่าชุมชน บ้านเขาตะแบกแห่งนี้นะครับก็มีละเอียดมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ค่าเข้าที่พัก หัวละห้าสิบบาท ก่อนจะเข้า พักก็ให้ติดต่อเดี๋ยวลุงแหวงจะใส่เบอร์โทร ไว้ ที่ หน้าจอนะครับ สำหรับ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำมีอยู่สองห้อง แยก ห้องอาบน้ำกับ กับห้องส้วมห้องส้วมก็ยังเป็นแบบ แบบ นั่งยองๆแบบโบราณอยู่นะครับ ไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่มีแต่มี เอ่อแผงโซลาร์เซลล์ พอถึง เวลามันก็จะติดของมันเองแล้วก็ ตอนค่ำๆอ๋อก่อนจะเข้าพัก ก็ต้องแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ของทางหมู่บ้านเอ้ยทางป่าชุมชนได้ทราบก่อนแล้วตอนเย็นๆ เจ้าหน้าที่จะขึ้นมาดูแลเรื่อง เปิดไฟเปิดห้องน้ำ ให้นะครับสำหรับ อี พี นี้ลุงแหวงก็ต้องขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป อ๋อ อย่าลืม กด ติดตาม หรือคอมเมนต์ช่องลุงแหวงตูดเหล็กด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ